ครับวันนี้ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับ มีการรดน้ำขอพร ผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับ พวกสมาชิกประธานสภานะครับ เทศกาลวันสงกรานต์นะครับ มาถึงแล้วครับ
ครับหลังจากที่
รดน้ำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับ
ทุกท่านนะครับ ได้สวดมนต์พระเรียบร้อยแล้วก็เรียนเชิญได้
อวยพรวันสงกรานต์ครับวันสงกรานต์
รดน้ำขอพรนะครับจากคณะผู้บริหารนะครับ
สงกรานต์ครับ สงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
จากท่านนายก วิทยาคุณปลื้มนะครับแล้วก็
ที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับ
ภรรยาของท่านนะครับแล้วก็ท่านที่ปรึกษาท่านอาจารย์เฉลิมมณีวงศ์นะครับ
โอ้โหนะครับ เอาละครับปลัด
รวมทั้งท่านรอง
อันนี้ปลัดอบจนะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีทุกท่านนะครับ
รดน้ำ ขอพรวันสงกรานต์นะครับ
ที่
จากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับ
ได้มา
นายกวิทยาคุณปลื้มครับ
ให้พรกับ
นะครับนี่
บุคลากร ของอบจเรานะครับ
ครับ ครับเทศกาลวันสงกรานต์ครับวันสงกรานต์ประจำปี
ก็เป็นลำดับไปนะครับ เรียนเชิญนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สงกรานต์ครับ
วันนี้เป็นวันที่อากาศดี
เอาละครับวันสงกรานต์ครับมาถึงแล้วครับ นะครับ
นะครับ ซึ่งประเพณีสงกรานต์นั้น
เทศกาลวันสงกรานต์ครับ อ่า
อบจ.ชลบุรีเรานะครับก็
ครับ